ได้ละ เสร็จละ ขั้นตอนการรีด
ขั้นตอนการรีดนะคะ ไม่ใช่ไปต้องไปเอาเตารีดที่ไหนมารีดนะ นี่แน่เอา
สามารถที่จะพลิกแพลง
นี่นะคะ ได้ค่ะ มันคือการทำถ้าทำทุกวันแล้วมันก็จะรู้อีกหน่อยก็จะมา มันก็จะคล่องนะคะ ทุกอย่างเคลียร์ เคลียร์
ทอดได้เลยเหรอ
เปล่าเปล่าแม่พูดถึงกำลังลงคลิปกันเคลียร์แม่ไม่ได้เรียกชื่อลูกค่ะมาลีน มาลีนอย่าตกใจมาลีนชื่อมาลีนไม่ใช่เหรอ อันนี้นะคะก็ทำความสะอาดเคลียร์พื้นที่ค่ะ เคลียร์ค่ะ เนรมิตเตาขึ้นมาบัดเดี๋ยวนี้ตุ๊ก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 เตาอยู่ไหนวะ กระทะอยู่ไหนวะ นี่อยู่นี่มานี่แล้วค่ะนี่ค่ะ
อ๋อ นี่ใช้เป็นกระทะได้เหรอคะ
อ๋อใช่สิฉันน่ะ
เออเก่งมาก แกนี่แบบว่าทำให้แบบดัดแปลงของใช้ได้
ไปเลยค่ะปึ๊บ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 แค่นี้ก็พอแล้ว
อืม
ใครว่าเปลืองน้ำมันไม่เปลืองอย่างที่คิดนะคะเพื่อนๆอุ๊ย
แต่อะไรแกไปทำขนมขายได้เลย
ก็จะ แล้ววิธีการทำนะคะ เตรียมอุปกรณ์ค่ะ นี่ค่ะ วิพระล่วง อ๋อไม่ใช่ค่ะ ตึ๊ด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 นี่ค่ะนะคะ
อืม
ตึ๊ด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 นี่ค่ะนะคะนี่อุปกรณ์การทำนะคะมันก็จะอยู่แค่ตรงนี้นะคะนี่ค่ะ
อืม
มีการถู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 แป้งออก
ทำอะไรอ่ะ สองหัวเตาก็ดีนะทำพร้อมกันได้
เอามาอันนี้มันไม่อยากใช้แล้วเดี๋ยวก็พอแล้ว เคลียร์พื้นที่ตรงนี้สักนิดนึงก็พอดีเหรอน้ำนี่พอดีเราลงทุกอย่างตรงนี้ไว้เพื่อทำให้มันโล่ง
จริงๆครัวไม่ต้องใหญ่มากแค่นี้ก็พอแค่นี้ก็พอปุย
ๆใช่
คือทำอะไรแล้วมันก็แบบตรงแค่ตรงเนี้ย
มันก็พอแหละเปิดตู้เย็นมาปุ๊บวางก็ปั๊บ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 
อืม ใช่ ดีออก
ใช่ค่ะ ไม่ต้องกว้าง
ค่ะ
ไอ้คนรวยมันโง่มันทำครัวให้กว้างทำไมก็ไม่รู้
เออเปลืองพื้นที่กว้างก็ต้องเก็บทำความสะอาดยาก
ใช่
เดินหยิบอะไรยาก
อันนี้นะคะ เราก็เก็บข้อมูลทุกอย่างปรับน้ำมันลงมา
อืม
นี่นะคะ
อืมอืม
ใจเย็นนะ
อืมฉัน เย็นอยู่แล้ว
วิดีโอพร้อมหน้าตาพร้อมคนทำหน้ายังเลย อีแจ๋วชนิดไหนก็ไม่รู้ นี่นะคะ
จ้ะ
เก็บไว้นะคะ
จ้ะ
อึ๊บ เราจะดูซิว่ามันจะเป็นยังไง เอานี่ก่อนดีกว่า เล็กสั้นๆมีความหมายหย่อนลงไปก่อนนะ
อืม
ปึ๊บ โอ้ย
ไฟไม่ร้อนเหรอ
ขึ้นละขึ้นละมันขึ้นละเอานี่ไปก่อน นี่ไง
อืม
ไปยืนตรงนู้นสิคะเพื่อน เอาได้แล้ว
โอ้ลง โอ้ทอดแล้วค่ะ
นี่ค่ะ
โอ้โห มันบางเลยนะ
ไม่ธรรมดาอ่าฮะไม่ธรรมดาเอาปะ
อืมแล้วมันไม่ติดกันเหรอ
ไม่ติดหรอกค่ะนี่ไงนี่ไงเห็นไหมเห็นไหม
อืม
เห็นไหม
อืม ทีละสี่อัน
เป็นไหมเห็นไหมว่าชั้นมันขึ้นแล้วนะคะนี่ค่ะโรตีกันนี่ค่ะชั้นบางๆทำไมถึงมีชั้นเทคนิคค่ะเทคนิค
อืม มันมี layer
มี layer สูงมากนะคะนี่
อืม
อันนี้เราจะทอดให้ดูก่อนเดี๋ยวแล้วเราเดี๋ยวค่อยมาสัมผัสความกรอบของมันว่าจะดังกรุบ ไฟไม่ต้องแรงมากใช้ขนาดนี้ปานกลางนะ
อืม
นี่นะคะ
อืม
กระทะเราไม่ต้องไปตามในคลิปที่เขาสอนเราหรอกนะเราก็สามารถที่จะ modify ได้ดัดแปลงได้
อืม
เพื่อไม่ให้เป็นการหนึ่งประหยัดน้ำมันเราก็ขยัน ใจเย็นคือทอดไม่ต้องใส่จำนวนปริมาณเยอะ
อืม
และหน้าตามันจะออกมาสีเหลืองทอง ไอเหลืองซีดอย่างนี้เหมือนเหลืองคนป่วยก็อย่าไปเอามันอย่าเพิ่งเอาขึ้น
อืม
สักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าประมาณไหน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำเนี่ยมันยาวล้นไอ้ที่นี่เกินไปเพื่อนๆก็ ตัดก็ได้ค่ะตัด
เหลืองละ
นะคะ
โอ้เหลืองละ
ลดลงมา ไฟมันจะแรงไปแล้วเดี๋ยวมันจะไหม้
สูงสุดมันเท่าไหร่
อะไร9
เอาเลยเหรอ
นะคะนี่นะคะ ครัวคุณปุ้ยสามารถออกไปทำขายได้เลยนะคะแต่ว่าไม่กล้าทำเพราะกลัวเหนื่อยค่ะ ไม่กล้าทำขายเพราะเดี๋ยวมันเหนื่อยมากค่ะ ไม่ได้กลัวขายไม่ดีนะกลัวเหนื่อย
ค่ะ
ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง
อืมดูสิ
ยังค่ะเดี๋ยวคุณจะ